สวัสดีครับ เอาละ ก่อนไปชมหมากรุก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วย นะ ถ้ากระดานไหนมันยาวก็กอเอาแล้วกัน ผมลืมตัด โอเคนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วย นิ้วโป้งนะ อย่าไปกดนิ้วกลาง โอเค ไปดูหมากรุกกัน
เออ หลุยไปเลยเว้ยเฮ้ย มัน เขามาดูอะไรกันเนี่ย
สู้ได้อย่างไม่รีบร้อน
เอ้า กินเลยเว้ย แปดแดด
สู้ได้สมศักดิ์
แปดแดด
สู้ได้สมศักดิ์ศรีถูกต้อง
เก้าแดด
เขาเข้าก่อนขอต้องกินปลาเข้าไปก่อน
10แดด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่าใจเย็นเดี๋ยว
ลบ12 อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
การลงทุนคือความเสี่ยง ทำไมมันขาดทุนไว้แปม
ไม่รู้จักโพกระลอก
อุ้ยนี่ของพี่เนี่ย
ตอนนี้เอาจริงแล้ว ตอนนี้ต้องอยู่
หนูมันไม่รู้จักโพกระลอกเหรอหนู
หนูเหรอหนู
หนู หนูเอ้ยหนูเอ้ย
เหรอ
นะ
เฮ้ยโคนกระเด็นนะ
กินเปล่า
โคนเดินขึ้นมาตรงๆไง
อ๋อเดินขึ้นไปตรงๆ
เอายังไง
เอายังไงเอาเปล่า
เอาดิ
เอา
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดันโคนขึ้นมาตรงๆ
โอเค
เออ
พี่ต้องไปอีกไม่อย่างนั้นเนี่ยใกล้
เขาเรียก
เขาไม่ให้เข้าอ่ะมึงเคาะประตูบ้านเขาหน่อยดิ มึงตกลงกับเขาดีๆนะก็ให้เข้า
เข้าได้ยังไง
ไม่ให้เข้าเหรอ
อยู่อะ
เอ้ยเว้ย
เว้ย
แบบนี้แม่มันเอาเว้ย
โอ้โห
อย่าอ่อยนะพี่อย่าอ่อยนะน้องไม่ชอบ
เออ
มีเท่าไหร่ใส่ไม้หมด
ไม่ชอบ
เฮ้ยกระดานนี้มันเถียงว่ะแต่มันเถียงว่ะ
เถียง
เจ๊ไม่ชอบ
เอาแยะมาแยะ
เจ๊ไม่ชอบ
ใส่
ก่อน
โอ้ยรีบปรากฏเลย้อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ย
โอ ยกลัวจังเลยพี่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีอะไรเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
มีอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มันมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเราเรือเข้าไป
อุ้ยกลัว
อุ้ย อะไรกลัว
กลัวเหรอพี่
กลัวอะไรวะ
กลัว กลัว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ได้
อุ้ยอุ้ย
อยู่ไหวไหมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มีลูกเข้าไป
ไหนวะ
ไล่ตรงนี้อีกเนี่ย
ไหน
เดี๋ยว
ไหนลูกวะ
เขาผูกได้
ฮะ
เขาผูกได้เดี๋ยวว่า
เอาอะไรผูก
เอาเรือมาผูกไงนะ
เราเอาเรือลำโน้นมาอีกลำนึงไง
โอ้ยโอ้ย
และขุนกับโคนเขาไม่มีหรือไงล่ะ
ไม่ไหว
ไปเล่นคนเดียวซะแล้ว
เราก็ลุยฝั่งนี้ไง
เป็นเดียว
เออ
เอาไง
นี่ก็ได้เออ
เอางี้เหรอ
อะไร
เดี๋ยวมันจะเสมอนะพี่
เออยังไง
เอ
ไม่ได้มันไม่
หม
อ
ได้
ากนี่จะต่ออย่างเดียวเลยโอ้โหอะไรของพี่
เอาม้าขึ้นจานมันสวยแล้วไปดึงขาไว้
แล้วก็เรือแบบ
ตี
แล้วเรา
ลุกนี่
ซ้อมมันก็ได้
เรา
ตี
โอ้เก็บเรียบอ่ะ
กิน
สองอีก
แย่งของร้ายไว้
อ่ะยังไง
เนี่ยดูเนี่ยเขาจะคุมยังไง
อ๋อเอางั้นเหรอพี่
อ้าว
อ้าว
เอางั้นเหรอพี่
เอาอีก
ยังไงวะ
เอาเรือมาอีกลำ
เอาอย่างนั้นใช่พี่
เออ
อย่างนั้นใช่พี่โอ้โหกินเหรอพี่
ตอนเรือกินเลย
เออ กินมั่งอยู่วะเฮ้ย
ไม่ได้
กินคนเดียวไงวะเฮ้ย
แต่ว่าตาอะไรก่อน เอาเด็กคนละตัวมาเด็ก
มาสิพี่
ดูกันหน่อย
อะไรของพี่
เหี้ย
มันจะไปได้กินเขาได้ยังไงล่ะพี่
ไม่หลังไทย แต่แค่รู้กฎเฉยๆรู้กฎ
มันไม่ได้กิน
เลยมาเล่นกับผมเนี่ย
พี่ตังล่วงมาก
เหี้ยสิ
เอ้แมน
เอ้
แมนนี่มัน
ยอย่าใช้นิ้วกลางชี้ดิแปมใจคอไม่ดี
มันเหมือนทิชชู่เปียกน้ำยังไงไม่รู้ มันจะยุ่ยไปเลยนะ ยุ่ยยวบยาบไปเลยอ่ะ
เอาเถอะพี่พี่อยากได้อะไรพี่เอาไปเลยพี่
เฮ้ยมันให้แล้วว่ะ
ยวบยาบ
พอใจทุกอย่างแล้วพี่พี่อยากกินอะไรพี่กินเลยพี่
มันให้แล้วว่ะ
มันยวบยาบยวบยาบ
อะไรล่ะพี่ เดินสิพี่ ไม่เดินเนี่ยปัญหา
ไม่เจอจ้า
อะไรยวบยาบไหนมันยวบมันทิชชู่เปียกตรงไหนไหนน้องขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยเนี่ย
มันเหมือนทิชชู่เปียก
เร็วสิพี่ไวนิด
ยุบยาบยุบยาบ
ไวนิด
เหมือนยุบยาบยุบยาบ
ไวนิด
เคยเห็นทิชชู่เปียกน้ำไหม
ได้กินเบี้ยแล้ว ถอยโคนไปบังมัน
ได้จริง
ต้องถอยโคนไปดู
เอา อะไรมาซะดังเลย
ๆอะไรเอาเอาเอา
เอ้ย
ไอ้
พี่อย่าพึ่งสิปะโถ
ปาทู
เอออย่าพึ่งสิ
มา นี่
ต่อเม็ดดีไหม ใส่เข้าไป
ทีม
โอ้โหมาซะตกใจหมดเลย
เฮ้ยโอ้โหหนีได้อะพี่
มันตกใจหมดเลยอะไรวะเฮ้ยคิดนานไหมเนี่ย
ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
มันคิดนานไหมแต้มเนี้ย
เออดีพี่
ปะโถเอ้ยเราก็นึกว่ามีอะไรอ๋อจะทิมเบี้ย
ไม่ได้เขาไม่กินนะ บังไว้ก่อนบังไม่ได้คนเรือขาด
เขากิน ใจเย็นพี่จ๋า
เม็ดขาด
ขึ้นขุนมาดิ
เออได้ ตอนนี้ต้องที่อยู่
เอาหมดไม้ทำไงวะเนี่ย
เอากินมาล่ะพี่
ฮะ
กินมาล่ะ
เฮ้ย หมดม้าทำไงวะ หนู
เอาแต่พี่
ไปที่ลงน้ำไปแล้ว หนูหมดม้าหนูทำไง เฮ้ย
เฮ้ย
มาได้ยังไงวะ โอ้โห ตัด
เอ้ยมันรับอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
บุกมาหลายเกมแล้ว
เหนียวดีจริง
ตั้งรับพี่ก็ตั้งเป็นนะหนู
ตั้งเป็นนะพี่
เจสีสวดตะบี้ตะบันลุยอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วมันลุก มีทั้งลุกทั้งรับไปเฮ้ย
โคตรฟรีไม่กิน กินอะไรก็กู ไม่เมื่อกี้เนี่ยเรือลงมาทำไม สวยแล้วไม่เข้าใจ
โอ้โห ว่าไงครับ
เดี๋ยวสิยังเพิ่งจะส่งนี่เองไม่ใช่เหรอ
เอออะไรวะ
ไม่รู้เลยพี่
อะไรวะ
ทำมองหมดเลย
ตีขึ้นไปเลยพี่
ยังไงมันเสร็จ เสร็จยังไงผมกินนี่เสร็จยกนี่มาออกนี่ ก็เอาดิ
ก็ลองดู พูดเลยก็ลองดู
คนตั้ง
หน้าตักเลยคราวนี้
นะ
หมดหน้าตักเลยคราวนี้
หน้าตักไม่มีตัวผูกแล้ว
อะไรพี่
ฝั่งนี้
ตักไป กินเรืออ๋อ
นะ
ต้องต่อย
เลือกใช่ไหม
ได้
ผมมองอยู่ว่าเรือสองลำ
กินสิ
กินเลย
กินอะไรอ่ะเขาจะซวบเรืออยู่แล้ว มาแล้ว
ขาด กินเลยกินไปเลย
ยังจะห่วงกินอีก คนไม่ได้คนเรือนตัด
กินก็ไม่ดีไม่กินเหรอ แล้วก็เรือปีด เออกินเข้าไปนี่ กินเข้าไป
ทำไม
มากินกินสองไม่กินไง
ไม่กินไม่กิน
แล้วเดี๋ยวเรือปิด
ก็โธ่ม้ามันเก่ง ม้ามันเก่งจะกินทำไมล่ะพี่
ไปดู
โอ้ยต่อเรือ
ก็ต้องต่อเรือออกเสียเพราะมันอันตรายก็เม็ดผมอยู่ไง
ม้ามันเก่งจะกินทำไม
มันอันตรายแล้วเม็ดมาจะเอาโคนมาอีก ไปสิทีนี้ก็ออกได้แล้วออกได้แล้ว
ไม่ออกด้วย เออไม่เห็นว่าต่อเรือ ไม่ทัน
เฮ้ยแม่งเขาหลุดมาได้ไงวะเนี่ย
อะไรวะ
อย่างงุ้งงิ้งสิ
ไป
โอ้โหเล่นไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วย
เปลี่ยนใจ
แหม่มัน
แหมมัน
ไงก็ไม่ชนะผมหรอก
เหนือชั้นจน
ใจเปล่า
ฝีมืออะ
ทำอะไรผมไม่ได้ นี่แหละให้ชนะ
เดี๋ยวอะไร
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ้าวที่หายได้ไงชนะไหม
โดนฆ่ากระจาย
เออเดินผิด โอ้ต่อเรือไม่เห็น เผลอ
ก็ต่อหอก็มันอันตรายอยู่
โอ้ไม่บอกนี่ว่าต่อเรือวางเฉยไม่รู้
ไม่เห็น
ก็วางก็ไม่
ไม่เห็น เออ
รู้โอขอเล่นด้วยได้ไหม
เอาเนี่ย
เอ้ยแต่ว่าเปิดหมากให้หน่อยได้ไหมเปิดหมากของตัวนี้เป็นอะไร
ดูดิจำไว้ก่อน
จำให้หน่อยได้ไหมจำได้จำ
เนี่ย
ให้หน่อยได้ไหม
เบี้ยก็คือตอนยังไม่หงายก็เดินขึ้น
นั่นแหละแต่ว่าแบบเปิดหมากอะไรอย่างเงี้ยจำให้หน่อยได้ไหม
จำดิไม่จำอ่ะ
เอ้าใช้เงินเหรอ
เนี่ยลงมาเลยเนี่ยว่า
ใช้เงินเหรอ ใช้เงินเหรอ
เล่นกับ
ไม่ได้เดิมพันก็ได้เอามาเลยกับผมเนี่ยผมชอบ
เปิดหมากให้หน่อยนะเปิดหมากให้หน่อยได้ไหม
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้
เอาชี้ฝ่ายเปิดหมาก ไม่มีเดิมพันครับที่นี่ห้ามเดิมพันครับ
มีแต่เสียตัวนะที่เนี่ย
มันมีหลายวิธีไงเปิดมา
เอาแบบที่
ตามสูตรเขาว่าอย่างเงี้ยขึ้นตัวเรา
เรียนแบบก็ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เรียนแบบไม่ได้เรียนแบบแต่ว่ามันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราป้องกันเนี่ยเราขึ้นมาตรงเนี้ย
ทำไมพี่เขาติดเรือลำโน้น
ป้องกันม้าโคนมาจับนี่
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ถ่ายแล้วเก่งเมื่อไหร่จะชนะอะไรอย่างเงี้ย
มันมีตำราอยู่แล้วไง
ผมไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยไง
เดี๋ยวเอาว่าชักว่าว
เอาไอ้ มันไม่เกี่ยวเมื่อกี้พี่ขึ้นมา
ก็มันก็เดินขุนไง
ไม่เหมือนกันดิ
ส่วนใหญ่
เอาจับขุนแล้วไง
เนี่ยเขาจะต้องเดิน
อะไรวะ
เมตรเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้เขามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบือเดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวตัดทิ้ง
โอ้ย
เดี๋ยวตรงนี้ตัดทิ้ง
โอ้ยเข้าข้างเลย
ไม่เคยลำเอียงหรอกเดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวตรงนี้ตัดทิ้ง
มันง่ายไปอะโถ่เอ้ยหมาก เวลากินก็ฟรี เราจะไม่เก่งนะ
โอเคพี่ครับไม่ถ้าพี่สอนผมก็เชื่อ
เชื่อพี่ดิกินฟรี
ก็เชื่อนะพี่สอน
ไม่เก่งหรอก
มีโคนปลายกระดานแม่งดีอย่างนี้นี่เอง
ทำไมมันดียังไง
มันดีอย่างนี้แหละ
สมมติว่าลุกไปอ่ะ เนี่ย เฮ้ยนี่ม้านะ
ม้าอะไรขุน
ขุน
ไม่เหลือม้าแล้วนี่
มองเป็นยังไงไม่รู้ม้าเป็น
เฮ้ยโอ้โห
จะตายอยู่แล้วใจเย็น
ตายเลยเอาให้ตายเลย
อะไรของพี่
ใช้วิธีเปิดหมาเป็นร้อยปี
ขาดอรรถรสนะพี่
ปล่อยเขาเดินได้แล้ว
ละลายหน่อยไอ้นี่ละลาย
ละลายดิ
แม่งร้าย
โอ้ยแม่งแรงไม่ไหวเว้ยเฮ้ย แดกมั่งเลยเว้ยเฮ้ย
ถ้าเดินเองนี่โคนมันจะเดินลำบาก
มันละลายมันละลาย
ละลายเป็นอย่างนี้เลยตัดสายหัว
โคนตรงนี้มันลงไม่ได้เราต้องเม็ดก่อน เนี้ย
นิดนึงขอนิดเดียว
ไปนิดเดียว
นิดเดียวแป๊บนึงนะ
ว่ามันจะเอาเรือลุกหรือเปล่า
หรือว่าจะเอาโคนตรงนี้ลงไปก่อนก็ได้กัน แล้ว ตอนนี้เขาก็เรียน ตัวอื่นมันก็จะเดินลำบากตัวใหญ่เรา ตัวก็ลงไม่ได้
ติดปีกลางโอ้โห
โควิดเหรอ
เอาป่ะสอง
I love you I love you
ไม่เหม่อเหรอวะสองตัวกับตัวหนึ่ง
เฮ้ยอะ
ให้ตรงนี้
ไรไปลุกเขาทำไม
ไม่ได้ ไม่ได้ลงจากโคนได้
มันเนี่ยมันขาดอรรถรสก็เพราะอย่างนี้แหละพี่ มันเดิน
ลงจากโคนได้
มันไม่ได้
ไม่มันต้องลงโคนแล้วไปไหนไม่ได้
ปี
มันไม่ใช่
มานี่
แล้วจะให้ไปที่ไหน
ลุกก่อนไปเบี้ยตรงนี้กันแล้ว
ไอ้แพ้ชนะนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งคุณจะมาพูดว่าแพ้แพ้ตอนนี้คือเขาหนีไม่ได้ถ้าเผื่อคุณบอกว่าเขาต้องการเรียนรู้แล้วคุณมาพูดอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ
เราต้องลุกกลับที่เดิมอีก ตอนเนี่ย
ใช่ป่ะ เขาบอกแล้วว่าเขาต้องการเรียนรู้ ถ้าเผื่อมาบอกว่าแพ้แพ้แพ้อะไรก็แพ้อันเนี้ย
ที่เขาจะบอกว่าจะช่วย
ไม่ได้ไม่อย่างนั้นไม่ได้มันตักมันเสีย
ใช่
เขากินสอง เขากินสองเราต้องลงกับโคน
อ๋อยุบ
นี่ตัดโคนนี่
ดีกว่า
เพราะว่าโคนกับม้ามันคะแนนมันต่างกันแค่คะแนนเดียว ตอนนี้
เสมอเถอะแมน
พี่เมื่อยยังอ่ะ
ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องขึ้นให้หมด
ไม่ใช่ว่าเมื่อยไม่เมื่อย
เพื่อให้เรือ
เสมอเถอะ
ถึงกัน
อ๋อให้เรือวิ่งง่าย
ไม่ได้
นี่แน่มันกักมันกักมันกัก
แบบพี่อะไรแดง
มันกัก
อย่างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็เอาโคน
มันเปิดไม่ได้นะหนู
อะไรเปิดไม่ได้ทำไมจะเปิดไม่ได้เลย
มา ไหม เดี๋ยวเรา
หนูเปิดไม่ได้นะหนูโดนกดอยู่หัวเอิญ
ไหนอ่ะ
อะไรใครเปิด
ได้กดตรงไหนอ่ะ
เอ้า
กดตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้กดเหรอ
อย่างนี้ยังไม่เป็นไร
ไม่รู้มันกดตรงไหนเนี่ย
ไม่โกน
ไปนะ
เอากินขุนผมได้กินไปเลยเอา
อ้าวนึกว่า
ถ้ากินขุนผมได้กินไปเลยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ถ้ากินขุนผมได้กินไป
ไม่ใช่นึกว่ากดอยู่
เข้าไปต
เลย
ี
กินไม่ได้
ไม่ใช่นึกว่ากดนึกว่ากดอยู่
ไม่เกี่ยว อะไรวะเนี่ยกดอะไร
นึกว่ากดอยู่
กดอะไร
นึกว่ากด พี่นึกว่ากดอยู่
นะ
พอดี
มันกดบ้าอะไรนี่มันก็เหลือพี่
อ๋อ ไม่ใช่มัน นึกว่ากดอยู่มันง่ายไป
ครับ ง่ายอีกแล้ว
เป็นแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ง่ายอีกแล้ว
ฮะ
มือละ
ง่ายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปมเดี๋ยวกูตัดทิ้งให้เดี๋ยวกูตัดทิ้งเดี๋ยวกูตัดทิ้งให้
จำตก ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยไม่ใช่นึกว่ากดคุณเขา
ตัวใหญ่
โมโหโมโห
เฮ้ยแกก็
มันถึงไก่แน่มันไม่ได้กระดานนี้ไปตัดสองรอบแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกจะสองรอบแล้ว
อะไรสองรอบ
ตัดทิ้งเดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวตัดทิ้ง
โอ้โห สองแล้ว
ไม่ใช่เรา
เดี๋ยวดิพี่จ่าเดี๋ยวใจเย็น มาอย่างนี้
ลุกก่อนแล้วก็ไปกินตัวโน้น
อะไรลุกก่อนกินตัวนู้น
มันไม่กินแล้วตอนเนี้ย
เออ อะไรของเขาอะ
ใช่สีแดงหลุดไปได้มันก็เสมอแล้ว มีเบี้ยสองตัวโดนตัวหนึ่ง
ได้ไม่ได้โดนไล่ด้วย อะไร
ลุกไงพี่
เออ
ลุกทำไมวะ ฮะ ไอ้หนูลุกทำไมลูก
ไม่รู้นี่พี่
ไอ้หนู
ต้องเดินก่อนนะพี่
ไอ้หนูลุก มีตาเดียวนะ ไอ้หนู
ไอ้ไหว
ไอ้หนูไอ้หนู
ยังไงล่ะพี่
ไอ้หนู
โอ้ยมันยังไงกันแน่วะเนี่ย
ไอ้หนูลุกจังเลย มันจะจนยังวะนะ
รู้เลยพี่
ยังนะ
ใกล้ละ
ยังนะไอ้หนูเอ้ย
ยังใช่ไหม เดี๋ยวพี่จ่าเขากินฟรี
แล้ว
เออก็แค่นี้ก็เสมอกันไปก็จบแล้ว
ไปตัดนะ
ไอ้
ไม่แต่มันกินแต่ไม่
เดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวกูตัดทิ้งให้สองช็อตเดี๋ยวกูตัดทิ้งให้
อ๋อ ที่ว่าตัดทิ้งด้วย
โอ้โห
กูไม่เคยเข้าข้างอ่ะ
อ๋อ